เลยนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทนะ เป็นเดทนะคะ พี่ลูกไม้อย่างดีเลย ลูกไม้นะคะ เนื้อนิ่มงานเป็นเกรดขายส่งนะชายอัดพีชให้อย่างดีนะคะ ตัวนี้แล้วพี่ดูชายลูกไม้นะ ตัวนี้นะคะ เล่นลายไม่ได้ตัดชายตรงงานสวยมากๆค่ะ งานเป็นคอวีแบบนี้นะคะ พี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายนะ งานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่ตัวนี้ลูกไม้ด้านหน้าเนื้อนิ่มแล้วก็ซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดี ชายอัดพีชสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่เนื้อผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยนะ แล้วใช้อัดพีชให้อย่างดี เนื้อผ้าหนานุ่มใส่สบายนะคะ พี่ด้านหลังนะ เนื้อผ้าดีมากๆใส่ยาวๆเลยใส่เป็นปีเลยนะคะ ตัวนี้ส่วนด้านหน้า ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่มีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดี เป็นงานป้ายอย่างดีนะคะ พี่ตัวนี้งานป้ายอย่างดีนะคอวีนะคะ พี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะ พี่ความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วนะ พี่งานเป็นชุดเดทนะคะ แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงห้าสิบนะใส่สวยนะคะ พี่ผ้าดีใส่สบายมากๆค่ะ พี่รุ่นนี้นะ ให้พี่พิเศษนะคะ พี่เหลือน้อยมากๆแล้วเอาไปแค่สองสี่เก้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ หน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ พี่พี่ฟังสีที่พูดนะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวแม่ค้านะคะ พี่เวลาพี่สั่งพิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะ แล้วก็ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนะ อยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มนะ พี่จะเป็นสีส้มชานะคะ ตัวนี้นะ ไม่ถึงขั้นส้มอิฐนะพี่ตัวนี้เรียกส้มนะคะ พี่เป็นส้มชานะ ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะ สีชานะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้พิมพ์สีกรมงานสวยมากๆ พี่บอกเลย สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ พี่ตัวนี้นะ พี่ถ้ารับพิมพ์สีแดงเลือดหมูค่ะ ให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะ พี่สีนี้ค่ะ จะเป็นสี เขียวมิ้นท์นะคะ พี่มันจะเป็นเขียวออกฟ้าๆนะ ขอเรียกสีเขียวมิ้นท์นะคะ พี่อกหน้าผ้าห้าสิบความยาวสี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ พี่ชายอัดพีชสวยๆแบบนี้เลยสองสี่เก้าเท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับพิมพ์สีกะปินะ สีนี้จะเป็นสีกะปินะคะ พี่ นี่นะลูกค้า <laughs> สีกะปินะคะ พี่ตัวนี้สีกะปิค่ะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับพิมพ์สี จะเป็นสีฟ้าครามค่ะ ให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะคะ พี่และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชมพูนะคะ ลูกค้าตัวนี้ถ้ารับพิมพ์สีชมพูนะคะ พี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะ ค่าส่งค่ะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้ชุดเดทนะคะ พี่และชายอัดพีชสวยๆแบบนี้เลย ลูกไม้เนื้อนิ่มงานเกรดขายส่งมีซับในด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีนะคะ พี่ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นนะ พี่ด้านหลังผ้ายืดวุ้นเวฟผ้าเทพตัวเดิมพี่ต้องเคยใส่นะ เนื้อผ้าหนานุ่มใส่สบายนะคะ ตัวนี้นะเนื้อผ้าไม่ย้วยไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลยตัวนี้ ให้แค่สองสี่เก้านะคะ พี่เดี๋ยวจะไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ พี่สีนี้ถ้าพี่รับนะคะ พี่พิมพ์สีฟ้าครามนะคะ พี่ตัวนี้นะ ฟ้าครามค่ะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับพิมพ์สีกะปินะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะพี่ ถ้ารับตัวนี้พิมพ์เขียวมิ้นท์นะ สีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ สีนี้นะคะพี่ถ้ารับพิมพ์สีกลมนะคะพี่พิมพ์สีกลมค่ะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับพิมพ์สีชมพูนะคะพี่ตัวนี้นะถ้าเอาตัวนี้พิมพ์ชมพูค่ะและสีสุดท้ายนะคะพี่จะเป็นสีส้มชานะพี่ตัวนี้นะคะถ้ารับพิมพ์สีส้มชาแบบนี้นะคะพี่ ตัวนี้ส้มชานะให้แค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะพี่